ถ้าลำต้นในช่วงแรกเนี่ยมีขนาดเล็กนะครับ มันก็จะมีจำนวนท่อน้ำท่ออาหารน้อยนะครับ ก็จะส่งผลกระทบต่อการดูดธาตุอาหาร ดูดน้ำไปใช้ในการเจริญเติบโตนะครับ
พบกับสาระน่ารู้ กับการจัดการสวนปาล์มน้ำมัน พร้อมตะลุยความรู้ไปกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุดนัย เคล็ดลับจัดการสวนปาล์มน้ำมัน
คือหลังจากปลูกลงในแปลงแล้วนะครับ สิ่งที่สำคัญในช่วงนี้คือเราต้องมีการจัดการเพื่อที่จะให้ต้นปาล์มเนี่ยมีการสร้างขนาดของลำต้นเนี่ยให้ กว้างที่สุดนะครับ เนื่องจากว่าภายในลำต้นเนี่ยก็จะมีตัวกลุ่มท่อลำเลียงน้ำกับท่อลำเลียงอาหารนะครับ ถ้าลำต้นในช่วงแรกเนี่ยมีขนาดเล็กนะครับ มันก็จะมีจำนวนท่อน้ำท่ออาหารน้อยนะครับ ก็จะส่งผลกระทบต่อการดูดธาตุอาหาร ดูดน้ำไปใช้ในการเจริญเติบโตนะครับ แต่ถ้า ลำต้นในช่วงนี้มีขนาดเราสามารถสร้างให้มันมีขนาดใหญ่ขึ้นมาได้นะครับ ก็จะมีจำนวน ท่อน้ำท่ออาหารเยอะนะครับ ก็จะส่งผลให้การดูดน้ำหรือว่าการลำเลียงธาตุอาหารเนี่ย ที่ต้นปาล์มจะเอาไปใช้ประโยชน์เนี่ยสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้มากนะครับดังนั้นสิ่งสำคัญในช่วงนี้ก็คือต้องทำยังไงก็ได้ให้ต้นปาล์มเนี่ยมีการขยายขนาดของลำต้นให้ได้มากที่สุด ดังนั้นแนวทางในการจัดการในช่วงแรกเนี่ยก็ต้องมีการใส่ปุ๋ยนะครับ โดยเน้นปุ๋ยสูตรตัวหน้านะครับ ก็คือตัวไนโตรเจนนะครับให้ มากกว่าปุ๋ย ตัวอื่นนะครับ เพื่อที่จะให้ต้นไม้หรือต้นปาล์มของเราเนี่ยเอาตัวไนโตรเจนเนี่ยไปใช้ในการสร้างขนาดของลำต้นให้มากขึ้นครับ ครับในช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่ปาล์มน้ำมันเนี่ยกำลังเริ่มให้ผลผลิตนะครับ จนไปถึงอายุ แปด ปีถึง เก้า ปีเนี่ยซึ่งเป็นช่วงพีคนะครับ ช่วงตรงนี้จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้นปาล์มเนี่ยจะต้องมีการ สร้างอาหารนะครับ แล้วก็ดูดธาตุอาหารขึ้นไปใช้ประโยชน์มากนะครับ ดังนั้น ธาตุที่ต้นปาล์มต้องการเยอะในช่วงนี้ก็คือโพแทสเซียมนะครับให้เยอะกว่าตัวธาตุอื่นนะครับ เพราะว่าตัวโพแทสเซียมก็จะไปทำหน้าที่ในการลำเลียงน้ำตาลนะครับ ที่ได้จากกระบวนการสังเคราะห์แสงเนี่ยมาสะสมที่ทลายนะครับ ก็จะทำให้ทลายมีขนาดใหญ่ขึ้นครับ